สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพนิกา คงภูธร ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้ได้เป็นได้มีโอกาสมาเป็นวิทยากรเกี่ยวกับในเรื่องของการอบรมการศึกษาค้นคว้าในรายวิชา IS นะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาที่ต่อจากครั้งที่แล้ว นั่นก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จะหมายถึงการนำสิ่งที่ได้ยิน ได้ฟัง ได้รับรู้ ได้ศึกษา แล้วก็ได้ทำการ ศึกษาข้อมูลต่างๆ มาวิเคราะห์แยกแยะนะคะ ออกมาให้เป็นส่วนย่อย ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เราจะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกัน ประเภทแรกนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนา และก็เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งสองส่วนนี้นะคะ จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน นักเรียนนะคะสามารถที่จะ ทำการวิเคราะห์ข้อมูลได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ โดยแบบแรกนะคะ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนา คำว่าพรรณนาเนี่ยนักเรียนน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นการเหมือนคล้ายๆเป็นการอธิบาย เป็นการเขียนบรรยายนะคะ ซึ่งการเขียนบรรยายและพรรณนาพรรณนาในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเป็นการนำเอาประเด็นสำคัญที่เราได้ทำการศึกษาข้อมูลมาแล้วนะคะ ให้สามารถที่จะนำเสนอให้กับทุกคนเนี่ยได้ได้รับทราบว่าเราไปศึกษาอะไรมาบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ผลการศึกษาข้อมูลนะคะเจตคติของนักเรียนที่มีต่อการศึกษาต่อนะคะนำมาสรุปพบว่านักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยชอบรูปแบบการเรียนการสอนเข้าใจเนื้อหาที่ครูสอนนะคะคุณครูสอนตรงเวลามีการนำเทคโนโลยีมาประกอบกับการเรียนการสอนเช่นโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนซึ่งลักษณะการ วิเคราะห์ข้อมูลแบบพรรณนานะคะก็จะเป็นการเขียนบรรยายจากข้อมูลที่นักเรียนอาจจะได้ทำการสำรวจมานะคะแล้วก็นำเอามาสรุปนะคะโดยสรุปได้ทั้งเป็นเนื้อหาที่ได้มานะคะแล้วก็เป็นได้ในส่วนของปัญหาที่พบถ้านักเรียนมองดูใกล้ๆนะคะจะเห็นได้ว่าปัญหาที่พบบ่อยสุดของการสอนนะคะก็อย่างเช่นงานเยอะการบ้านเยอะตามงานไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนก็สามารถเขียนบรรยายออกมาให้เป็นในรูปของข้อความในเชิงพรรณนาออกมาได้นะคะ อ่ะส่วนการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะเชิงปริมาณการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้สถิตินะคะทางคณิตศาสตร์เนี่ยเข้ามาช่วยอันนี้จะมีความชัดเจนและจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องที่อย่างชัดเจนนะคะตัวอย่างเช่นนะคะค่าที่นิยมนำมาใช้บ่อยๆก็คือเป็นค่าร้อยละนะคะแล้วก็ค่าเฉลี่ยทางคณิตศาสตร์นะคะโดยค่าร้อยละนะคะจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่แสดงถึงการเปรียบเทียบข้อมูลแต่ละส่วน ต่อหนึ่งหน่วยนะคะก็คือเราคิดจากใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ ค่าที่เราวิเคราะห์ออกมาเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะโดยเราจะดูจากสูตรการหาค่าร้อยละนะคะ ค่าร้อยละนะคะจะเท่ากับจำนวนข้อมูลที่ศึกษาหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดคูณด้วยหนึ่งร้อยค่ะ จะได้ค่าออกมาเป็นร้อยละออกมานะคะซึ่งตัวอย่างนะคะอย่างเช่นในการรวบรวมข้อมูลจากแบบสัมภาษณ์นักเรียนทำการรวบรวมข้อมูลจากผู้สัมภาษณ์เพศชาย สี่สิบ คนเพศหญิง สามสิบ คนรวมผู้สัมภาษณ์ทั้งหมด เจ็ดสิบ คนดังนั้นการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นในส่วนของร้อยละนะคะจะสามารถหาได้ดังต่อไปนี้ค่ะ การหาสูตรร้อยละอย่างที่คุณครูบอกนะคะว่าเราจะหาได้จากสูตรจำนวนของข้อมูลที่ศึกษาหารด้วยจำนวนของข้อมูลทั้งหมดคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะอ่ะเราจะมาหาร้อยละของเพศชายนะคะร้อยละของเพศชายเพศชายเมื่อสักครู่นี้มีกี่คนนะคะสี่สิบคนใช่ไหมคะเราก็จะนำสี่สิบมาหารด้วยจำนวนทั้งหมดซึ่งเป็นทั้งหมดเจ็ดสิบคนนะคะคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะอ่ะเราจะได้ค่าทั้งหมดเป็นร้อยละเท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง นะคะส่วนผู้สัมภาษณ์เพศหญิงนะคะจะมีทั้งหมดสามสิบคนนะคะหารด้วยจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดเจ็ดสิบคนคูณด้วยหนึ่งร้อยจะเท่ากับ สี่สิบสองจุดแปด นะคะซึ่งเราก็ได้ข้อมูลมาแล้วเราก็ต้องทำการคำนวณออกมาแล้วอะค่ะเราก็จะต้องทำการสรุปข้อมูลออกมาเป็นข้อความบรรยายนั่นก็คือตรงบรรทัดด้านล่างนักเรียนจะเห็นนะคะว่า นำเสนอข้อมูลเป็นว่ามีเพศชายร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง และเพศหญิงร้อยละ สี่สิบสองจุดแปด นะคะเป็นผู้สัมภาษณ์นั่นเองค่ะ ในส่วนของเอ่อ การรวบรวมข้อมูลนะคะแบบตอบแบบสอบถามเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นจำนวนข้อมูลที่ลักษณะเหมือนแบบ มีความคิดเห็นแบบไหนนะคะลักษณะก็จะมีประมาณนี้ค่ะจากผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะมีผู้เห็นด้วยหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนมีผู้ไม่เห็นด้วยสิบคนและไม่แสดงความคิดเห็นอีกสองคนนะคะซึ่งการหาร้อยละก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะนั่นก็คือหาร้อยละจะหาได้จากจำนวนของข้อมูลที่เราศึกษาหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะซึ่งเราจะดูจากผู้ตอบความคิดเห็นว่าเป็นเห็นด้วยนะคะเท่ากับทั้งหมดสามสิบแปดคนหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบคนจากจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดเนาะแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะจะได้ร้อยละออกมาเป็นร้อยละเก้าสิบสองนะคะส่วนผู้ตอบแบบสอบถามที่ไม่เห็นด้วยนะคะจำนวนสิบคนหารด้วยจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคนคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะจะได้เท่ากับ หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าร้อยละนั่นเองเราเมื่อเราหาข้อมูลมาแล้วนะคะเราก็จะสรุปนะคะ มาเป็นผู้ที่ไม่แสดงความคิดเห็นก่อนนะคะอันนี้ครู ผู้ไม่แสดงความคิดเห็นจะมีทั้งหมด สอง คนนะคะ หารด้วยจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม นั่นเองค่ะ จากการที่เราคำนวณข้อมูลออกมาแล้วนะคะ เราจะเอาตัวเลขพวกนี้เนี่ยเอามาใช้นะคะ โดยการสรุปแล้วก็นำเสนอว่ามีผู้มีผู้ตอบแบบสอบถามเห็นด้วยนะคะ ร้อยละ เก้าสิบสอง ผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ ไม่เห็นด้วยร้อยละ หกจุดหกเจ็ด และผู้ตอบแบบผู้ไม่เสนอความคิดเห็นนะคะ จะร้อยละ หนึ่งจุดสามสาม ค่ะ เวลาที่เราคำนวณนะคะ นักเรียนไม่ต้องแสดงข้อมูลตรงนี้เนี่ยลงในบทที่สี่นะคะ แต่ว่านักเรียนเนี่ยให้เอาไปไว้ในภาคผนวกวิธีการคำนวณของเรานะคะ อ่ะการหาค่าเฉลี่ยทางคณิตศาสตร์ค่ะ เป็นการเอาข้อมูลนะคะที่เราทำการศึกษาไปแล้วเนี่ยนะคะมาหาค่าเฉลี่ย ซึ่งการหาค่าเฉลี่ยนะคะ เราจะหาได้จากสูตร การหาค่าเฉลี่ยจะเท่ากับผลรวมของจำนวนทั้งหมด หารด้วยจำนวนของข้อมูลทั้งหมดค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราทำการ ตอบถามแบบสอบถามนะคะ แล้วก็มีคนเพิ่งตอบแบบสอบถามมา แบบสอบถามของเราเนี่ยจะเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจในการใช้ห้องสมุดนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็น ห้า ระดับ พอใจมากที่สุดคือ ห้า พอใจมากคือ สี่ นะคะ สาม คือพอใจปานปานกลาง สอง คือพอใจน้อย และหนึ่ง พอ พอใจน้อยที่สุดนะคะ ผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดนะคะ แปดสิบ คน เราจะมาหาค่าเฉลี่ยกันนะคะ เราจะได้ข้อมูลดังนี้ค่ะ เวลาที่เราศึกษาข้อมูลมาแล้ว เราก็ต้องเอาข้อมูลที่เราได้จากแบบสอบถามนะคะ มา ลง ลงในตารางก่อนว่าคนที่ตอบระดับความคิดเห็น ห้า ในรายข้อที่หนึ่งเนี่ยมีจำนวนกี่คน อย่างเช่น นักเรียนมีความ มีหนังสือมีความหลากหลายนะคะ ในระดับ ห้า เนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง คน ในระดับ สี่ มีทั้งหมด แปด คน ในระดับ สาม นะคะ มีทั้งหมด ห้าสิบห้า คน ในระดับที่ สอง มี ห้า คน และระดับที่ หนึ่ง มี ศูนย์ คนนะคะ ซึ่งเราได้ข้อมูลจำนวนตรงนี้มาแล้ว เราจะหาค่าเฉลี่ยเราจะทำยังไงนะคะอ่ะหาค่าเฉลี่ยนะคะ เราจะหาได้จากสูตรการหาค่าเฉลี่ยจะเท่ากับ สิบสอง นะคะ คูณด้วย ห้า ก็คือมีคนที่ตอบแบบสอบถามในระดับมากที่สุดเนี่ยนะคะ ทั้งหมด สิบสอง คน คูณด้วย ห้า ห้า คือมากที่สุดใช่ไหมคะ เราก็เลยเอา สิบสอง คูณด้วย ห้า อ่ะแล้วก็บวกกับนะคะ ในระดับมากนะคะ มีคนตอบแบบสอบถามมาทั้งหมด แปด คนในเลือกข้อนี้นะคะ คูณด้วย สี่ นะคะจากถัดถัดไปนะคะ มีคนตอบว่ามีหนังสือมีความหลากหลายเนี่ยนะคะ ห้าสิบห้า คน แล้วก็คูณด้วยระดับ สาม นะคะ ในระดับที่เป็นน้อยนะคะ ก็คือจะมี ห้า คน คูณด้วย สอง และน้อยที่สุดนะคะ ไม่มีคนตอบเนาะ ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ คูณด้วย หนึ่ง นะคะ พอเราคูณข้อมูลมาแล้วนะคะ สิบสอง คูณ ห้า จะได้ หกสิบ แปดคูณสี่จะได้ สามสิบสอง ห้าสิบห้าคูณสามจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ห้าคูณสองได้เท่ากับสิบนะคะ แล้วก็ศูนย์คูณหนึ่งจะได้เท่ากับศูนย์ เรานำจำนวนเลขตัวเลขพวกนี้ค่ะมาบวกกันนะคะ จะได้จำนวนทั้งหมด สองร้อยหกสิบเจ็ด หารด้วยจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดคือ แปดสิบ คนนะคะ นักเรียนจะได้ค่าเฉลี่ยของรายข้อข้อที่หนึ่งมาว่าเท่ากับ สามจุดสามสามเจ็ดห้า นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลค่าเฉลี่ยออกมาแล้ว เราก็สามารถที่จะเอามาลงข้อสรุปได้นะคะว่าผู้ใช้บริการห้องสมุดแห่งนี้เนี่ยมีความพอใจในความหลากหลายของหนังสือในระดับ สามจุดสาม ในระดับ สามจุดสามสามเจ็ดห้า ร้อยละ ไม่ใช่ร้อยละสิ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าการวิเคราะห์ข้อมูลของเราเนี่ยนะคะ มันเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งมีทั้งแบบพรรณนา แล้วก็เป็นแบบที่เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถที่จะเลือกใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยให้ตรงกับรูปแบบนะคะของที่เราศึกษา ถ้าเป็นแบบสอบถามนะคะ นักเรียนก็ใช้ทั้งข้อมูลที่เป็นทั้งเชิงพรรณนา แล้วก็เป็นข้อมูลนะคะที่เราจะใช้ทั้งแบบการคำนวณออกมาด้วย หรือว่าเชิงปริมาณมาด้วยนะคะ บางอันนะคะ อย่างเช่นการสำรวจบางอันนักเรียนอาจจะมีข้อข้อมูลที่เป็นเชิงพรรณนาก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือไม่ผิดนั่นเอง เราสามารถที่จะเลือกใช้นะคะ โดยการปรึกษาครูที่ปรึกษาได้ว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ข้อมูลแบบไหนบ้างนะคะ ก็สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็ จะเข้าสู่เป็นคล้ายๆเป็นขั้นตอนเกือบท้ายๆแล้วนะคะ ที่อยู่ในบทที่สี่ของเราเนาะเราก็ศึกษาข้อมูลมาค่อนข้างที่จะทำมาหลากหลายขั้นตอนแล้วนั่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยว ในคลิปถัดไปนะคะ เราจะมาพูดถึงการสังเคราะห์ข้อมูลกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ